ดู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 วัยรุ่นวัยรุ่น วัยรุ่นตกปลาเดี๋ยวเรามาท้ากันดีกว่านะตกปลาได้เงิน วัยรุ่นวัยรุ่น มานี่หน่อยลูกมานี่หน่อยเร็ว นะ เดี๋ยววันนี้นะมาดูฝีมือน้องๆนะครับว่าเขาจะรับคำท้าเราหรือเปล่านะครับวันนี้ Cool Zaa อยู่ที่ไหนเดี๋ยวค่อยเฉลยกันนะเอาเร็วเร็วเร็ววิ่ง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 เอ้ยแข็งแรงหน่อยสินักกีฬา ตกปลาอะไรกันครับ
ช่อน
ปลาช่อนชะโดครับ
ปลาช่อนเหรอแล้วคนนี้ไม่มีเบ็ดอ่ะเอาอะไรตกอ่ะ
อ๋อมันก็ตกกับพวกนี้เลยครับ
ตกกับผมครับ
เหรองั้นเอาอย่างนี้ นะมาท้าวันนี้นะ ปกติเราตกเนี่ยเขาให้ตกไหมตรงเนี้ย
ให้ตกครับ
ชัวร์นะ
ชัวร์ครับ
อันนี้ชื่อคลองอะไร สวนสมเด็จย่านะนี่อ่ะ เอาอย่างนี้นะครับ นะจะเขาดาวสิบเอ็ดนาที สิบเอ็ดนาทีนะฟังให้ดีนะกติกาเราใช้เบ็ดเรานี่แหละเหยื่อปลอมเรานี่แหละ เอาปลาขึ้นมานะครับถ้านาทีแรกนะไม่เกินสิบนาทีเนี่ยเขาดาวนะนับย้อนหลัง เอาไปเลย หนึ่งพัน บาทอยากได้ไหม ใครก็ได้นะได้ก่อนเนี่ยคือเอาไปเลยเงินเลยนะแต่เราไม่มีเบ็ดจะเอาทำยังไงอะ
ก็
เชียร์เพื่อน
ใช่
อ่าหรือหรือสลับให้น้องเขาตกได้นะใครเป็นน้องเป็นพี่เนี่ย
ผมเป็นพี่
เป็นพี่นะเนี่ยอ่านับดูกี่บาทนี่
พันหนึ่งครับ
แต่ถ้าตกได้นาทีที่แปดได้แปดร้อยบาท ลดลงไปเรื่อยๆนาทีที่ห้า ห้าร้อยบาทจนถึงนาทีที่หนึ่ง หนึ่งร้อยบาทจนถึงนาทีที่ศูนย์ได้กี่บาท
ศูนย์
พร้อมหรือยังคำท้า
พร้อมแล้วครับ
ตกปลาได้เงินตกในบริเวณนี้แหละ ให้เห็นในสายตานะนะอันนี้เราใช้เหยื่ออะไรลูก เหยื่อชะโดเลยเหรอ มีชะโดไหมตรงนี้
มีครับ
มีชะโดด้วยเอาชะโดหรือช่อนก็ได้เอามาให้น้าดูถ้าได้ปุ๊บยกมือน้ากด stop เลยโอเคไหม
ครับ
นะวันนี้นะครับเราอยู่ที่จังหวัดไหนลูก
พะเยาครับ
Cool Zaa มาท้าถึงจังหวัดพะเยานะตกปลาได้เงินวันนี้ หนึ่งพัน บาทจะเป็นของใครจับเวลาเข้าดาวสิบเอ็ดนาทีเหมือนเดิมถ้านาทีแรกน้องยกปลาช่อนหรือปลาชะโดขึ้นมารับไปเลย หนึ่งพัน บาทแล้วก็ลดหลังไปเรื่อยๆพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
เป็นพยานพร้อมกันใครจะเป็นคนกดตรงนี้
ผม
อ่ามามาให้น้องกดชื่ออะไรครับ
ซันครับ
น้องซันกดนะอ่าพร้อมนะ อ้าวเริ่มได้ไป หนึ่งพัน บาทเร็ว นะตอนนี้นักกีฬาของเรานะครับ วิ่งไปแล้วนะ ให้อยู่ในบริเวณนี้นะห้ามไปที่อื่นนะ แล้วปกติมีปลาปลาเมื่อกี้เห็นบอกว่ามีปลาอะไรนะทำหลุดปลาช่อนเหรอไปตีตรงนั้นเลยปลาช่อนน่ะตรงที่มันหลุดน่ะ เป็นบรรยากาศนะครับตกปลาได้เงินวันนี้ Cool Zaa มาท้าถึงจังหวัดพะเยานักตกปลาคนไหนอยากจะรับคำท้าหรือตกปลาข้างทางเจอ Cool Zaa รับไปเลย หนึ่งพัน บาทถ้าทำได้นะตอนนี้เวลาของเราไปกี่นาทีแล้วหมดไปแล้วนาทีแรกนะตอนนี้เงินรางวัลเหลืออยู่เก้าร้อยบาทนะเหลืออยู่เก้าร้อยบาทนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูน้องๆกันเชิญครับ น้องคนแรกชื่ออะไรครับลูก มังกรหนูใช้เหยื่ออะไรครับ โอ้โหใช้ตีนเตะเลยเหรอเล่นชะโดเลยนะเนี่ย โอ้โห มังกรเล่นตีนเตะใบพัดด้วยนะ โอ้โห นะครับ ใช้รอกของอะไรเนี่ย อาชิโน่เลยเหรอไม่ใช่ชิมาโน่เหรอ มาคนต่อไปนะครับเรามาดูก่อน คนนี้มีสองคนนะนักกีฬาของเรา <laughs> ทีมนี้ ชื่อน้องอะไรนะครับ น้องซันน้องซันใช้เหยื่ออะไรลูก
เหยื่อ จำไม่ได้ครับ
จำไม่ได้นะตอนนี้เวลานะครับอยู่ที่ เก้านาทีนะครับนับย้อนหลังแล้วนะ นี่มี skipping ด้วยนะน้องซันโอ้โหมี skipping ด้วยนะครับผม skipping แล้วฟู่เลยเหรอ <laughs> เอาแล้วถ้าใครตกได้ตอนนี้เอาปลาขึ้นมาโชว์ได้เก้าร้อยบาทนะครับผมนะ เฮ้ยกัดหรือยังโอ้ปลาอะไรกัดเมื่อกี้ ไม่ส่งสายเหรอลูก ส่งสายก่อนสิมีกัดแล้วนะกัดของน้องซันแล้วนะครับผมโอ้โหตื่นเต้นนะเนี่ย <laughs> นะเดี๋ยวเรามาดูอีกสองท่านนะครับผม สองคนเขาใช้เหยื่ออะไรเนาะเนี่ยนะตอนนี้นาทีเราก็รันไปเรื่อยๆนะครับผม แปดนาทีแล้วนะถ้าตกได้ตอนนี้ได้แปดร้อยบาทนะใช้เหยื่ออะไรลูก งานชะโดเลยเหรอโอ้เล่นของใหญ่เนี่ยใช้รอกของอะไรครับ โอ้โห มีแต่คนแบบ มือโปรทั้งนั้นเลยนะคนต่อไปครับใช้เหยื่ออะไรลูก กบยาง แม่งานปลาช่อนเลยนะเนี่ยเมื่อกี้ทำหลุดอยู่ไหนเมื่อกี้ ตรงนู้นเหรอทำไมไม่ตีตรงนู้นล่ะเผื่อมันกัดอีกเอออ้าวเจอ Cool Zaa หลอกไปนู่นแล้วเสียเวลาอ้าวหันมาด้านนี้ฟู่ <laughs> ด้านนี้รองเท้าหลุดโอ้โหปั่นเกิน <laughs> เอาสู้ๆนะครับนักกีฬาของเรานะครับตอนนี้นะครับวิ่งไปแล้วนะครับเมื่อกี้ปลาช่อนกัดอยู่ตรงไหนลงตรงไหน เออเอาตีไปเผื่อมันได้ขึ้นมาได้ตอนนี้ได้อยู่ที่แปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทนะอ่าน้องเขาทอยไปแล้วนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูมุมนี้นะครับน้องซันข้ามไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วนะน้องซัน น้องซันมีหมายเด็ดเหรอฝั่งนู้นอ่ะ
อันนั้นมังกรครับผม
อ้าวคนนี้คนนี้ซันนะคนนั้นมังกรนะครับผมนะตอนนี้ เหลืออีกเจ็ดนาทีสุดท้ายนะถ้าใครตกได้ตอนนี้ได้เจ็ดร้อยบาทนะ โอ้โห skipping ด้วยโอ้โห เอา skip ใหม่ดิ skip ใหม่ดิจะดู หนึ่งสองสามฟาบโอ้โหมือ skipping นะเนี่ย
รีบเก้เร็ว
อ้าวฟูแล้วเหรอ <laughs> ไหนมีใครของใครกัดบ้างหรือยัง โอ้โหมังกรไปนู่นแล้วนะครับมังกร โอ้โห
พี่คนนั้นเขาชำนาญเรื่องหมายครับ
เหรอเรื่องหมายเลยลูก แน่เอาให้ได้นะตอนนี้เจ็ดนาทีถ้าใครได้ตอนนี้เอาปลาขึ้นมาตัวแรกได้เจ็ดร้อยบาทนะ วิ่งไปนู่นแล้วครับผม หวาวุ่นมากเลยครับตอนนี้บรรยากาศของเรานะกัดไหมลูกกัดไหมกบยางเอาสู้ๆสู้ๆตอนนี้ลันไปนะครับถ้าเกิดใครทำได้ตอนนี้นะครับจะเหลืออยู่ที่หุยกัดแล้วลูก กัดเหรอ ทำไมสะดุ้งอย่างนั้นล่ะ ฮะ โอ้โห เอาใครได้ตอนนี้หกร้อยบาทนะใครยกขึ้นมาก่อนนะครับหุยอะไรนะลูกอะไรนะอะไรนะ อ๋อเหยื่อของน้องเขา <laughs> นะ โอเคนะครับผมก็เป็นความสนุกสนานเป็นความน่ารักนะของเยาวชนนะครับที่จังหวัดพะเยานะวันนี้ Cool Zaa เดินทางขึ้นภาคเหนือนะ ถ้าเกิดโชคดีเจอ Cool Zaa แบบนี้นะถ้า Cool Zaa challenge นะถ้าเกิดรับคำท้ารับไปเลยถ้าตอนนี้ถ้าเอาปลาขึ้นมาได้ก็คือหกร้อยบาทนะใครขึ้นมาได้ก่อนคนนั้นเอาไปเลยหกร้อยบาทนะครับผมนะ ไหนเมื่อกี้มันกัดอยู่ตรงไหนชี้ให้น้าดูดิ มันกัดอยู่ตรงไหนปลาช่อนนะ ตรงนู้นเหรอเหวี่ยงถึงไหมอ่ะ โอ้โห นะดูนักกีฬาของเรานะครับ ไปอยู่ฝั่งนู้นกันหมดแล้วนะครับผม นู่นครับน้องมังกรไปอยู่มุมนู้นครับหมายเด็ดนะมังกร นะ ทางนี้ก็โอ้โหกัดแล้วลูกกัดเหรอ กัดไหมนักกีฬาเราไปกันหมดแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราตามไปนะครับผม โอ้โหตามแผนเลยนะครับ ตีขึ้นหญ้าแล้วลากลงมานะครับผมหมายสวยซะด้วยสินะครับตรงนี้ โอ้มีการทอยด้วยนะมีการทอยด้วย ตรงนี้หมายสวยมากเลยครับหญ้าปิ่มๆแบบนี้อาจจะมีปลาช่อนแอบอยู่ก็ได้นะครับผมนะตอนนี้เหลือห้านาทีสุดท้ายแล้วนะลูกถ้าใครได้ตอนนี้ก็คือห้าร้อยบาทนะครับผมนะ ฝั่งนู้นมีกัดหรือยัง กัดหรือยังโอ้โหโอ้โหโอ้โหเชียร์กันใหญ่เลย <laughs> ย้ายได้นะลูกย้ายได้นะ ไงครับว้าวุ่นเลยนะ Cool Zaa พาเด็กๆที่นี่ว้าวุ่นเลยนะไปเดี๋ยวเราติดตามชมนะครับผมว่า นักกีฬาของเรานะครับห้านาทีสุดท้ายจะมีใครทำได้หรือเปล่าตกปลาได้เงินนะครับ Cool Zaa มาท้าจนถึงกวานพะเยานะครับด้านหน้า Cool Zaa ก็จะเป็นกวานพะเยานะอ่าให้เห็นนิดนึงแล้วกันนะไปเดี๋ยวเราไปดูนักกีฬานะครับว่าฝั่งนี้น้องๆเขาเนี่ยมีกัดมีอาการบ้างหรือเปล่านะครับ Cool Zaa ก็ไม่รู้นะว่าเป็นหนองอะไรเป็นคลองสาธารณะหรือเปล่ามันตกได้หรือเปล่าไม่รู้นะแต่วันนี้เห็นนักตกปลามาตกปลากันเต็มก็เลยท้าเลยนะวันนี้นะครับผมเรามา challenge กันนะครับ เนาะอ่ะนี่นะ น้องๆเขาอยู่ตรงนี้กันแล้วนะครับผม ตอนนี้เหลือสี่นาทีสุดท้ายแล้วนะ สี่นาทีสุดท้ายแล้วนะ มีกัดไหมลูกมีกัดไหม เอา <laughs> กดดันหรือเปล่าเนี่ยฮะ อันนี้สั้นดูเหลือกี่นาทีลูกสั้นดูสั้นดูเหลือกี่นาที
เหลือสิบสี่นาที
สี่นาทีถ้าได้ตอนนี้คือสี่ร้อยนะนะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผม นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าน้องๆเขามุมนี้นะครับจะมีตัวมีแต้มหรือเปล่านะครับผม นะ เหลือสี่นาทีสุดท้ายแล้วนะครับผม เอาฟู่อีกแล้วเหรอ เอาเร็วนักกีฬาเปลี่ยนมือกันได้ลูกเปลี่ยนมือกันได้ เอาฝั่งนู้นติดกิ่งไม้ <laughs> ติดกิ่งไม้ <laughs> งานชะโดเราติดกิ่งไม้ โอ้เป็นไงเนี่ยมันแบบ ความสนุกนะครับมันกดดันนะนักกีฬา ปกติเราไปแข่งเนี่ยมันก็จะสนุกอีกแบบนึงเราตกปลาก็สนุกอีกแบบนึงนะครับผมเอ้า
คิปปิ้งด้วย
skipping เลยนะลูก ดังนั้นพอมีเวลามากำกับมีเงื่อนไขมากำกับนะมันก็จะเป็นความกดดันเป็นการเอาชนะของนักกีฬาเป็นเลือดนักสู้นะครับผมดังนั้นนักกีฬาตัวน้อยของเราวันนี้จะทำได้หรือเปล่าจะมีใครโชคดีหรือเปล่าเหลือสามนาทีสุดท้ายถ้าได้ตอนนี้สามร้อยบาทนะครับผม มาฝั่งนี้ได้นะลูก เร็ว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 อุ้ยอยู่ไหม ไม่อยู่เหรอกัดแล้วนะของน้องเขากัดแล้วนะชะโดป่ะลูกชะโดป่ะ เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เร็ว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 
เออมีคนจะกลับบ้านแล้วครับ
ใครจะกลับ เอาอีกสามนาทีสุดท้ายเนี่ยสามนาทีสุดท้าย
แล้วสองแล้ว
สามนาทีสุดท้ายเมื่อกี้กัดกัดแล้วนะเมื่อกี้
มันมันกัดแล้วมันไม่อยู่อ่ะ
เอาคุณแม่จะกลับแล้วเหรอ <laughs> ไปแล้วนะครับแม่ตามไม่ได้แล้วนะโอ้เสียดายได้ดูสีหน้าน้องเขาแบบเสียดายเอาแล้วอุปกรณ์ไปยืมเขามาก่อนดิไปไปยืมมาก่อนไปตกมาก่อนแล้วค่อยเอาไปคืนที่บ้านเร็วๆเออไม่เป็นไร
ไม่ดูข้างทาง
แม่นักกีฬาเราแม่โทรตามนะดูสีหน้าเขาแม่ส่ายหัวเลยน้องนะเมื่อกี้นะครับเหลืออีกสองนาทีสุดท้ายนะไปเดี๋ยวเราไปดูนักกีฬามุมนู้นกันนะครับผมตามมาเลยครับผม <laughs> ครับผม <laughs> กัดไหมลูกกัดไหม น้องซัน เหลืออีกสองนาทีสุดท้ายลูกค่อยกลับอีกสองนาทีสุดท้าย เฮ้ยบอกย่าดิว่าแข่งอยู่ challenge อยู่เมื่อกี้ปลากัดแล้วนะเสียดายโอกาสเลย
ผมว่าชอบดูประมาณนี้ประมาณนี้เขา
เหรอ
เคยเคยกัดคน
เอามามารวมกันตรงนี้แล้วมารวมกันตรงนี้เร็ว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 
ผมก็เลยเอาใจช่วย
เหลือกี่นาทีเหลือกี่นาที
หนึ่งนาทีสี่สิบห้าวิ
หนึ่งนาทีนะหนึ่งนาที นะ สวัสดีค่ะว่าไงคะ รู้จักเหรอ รู้จักเหรอ รู้จักชื่ออะไรอ่ะเดี๋ยวมีรางวัลให้ถ้าทายถูก <laughs> อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอน้องก่อนแป๊บนึงนี่กำลังแข่งกันอยู่แล้วหนึ่งนาทีสุดท้ายนะเดี๋ยวเราจะปิดคลิปนะโอเคนะ
นี่เหลือเหลือไม่ถึงหนึ่งนาที
อ้าวใครได้ตอนนี้หนึ่งร้อยบาทลูกอ้าวนะ
จะไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้ว
เอาเชียร์ลูกเชียร์แล้วเชียร์แล้วเชียร์ นะ ถ้าตอนนี้นักกีฬาเราทำได้นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะ <laughs> เอาด้านนู้นนะครับน้องๆมาขอถ่ายภาพนะด้านนี้นักกีฬาเรากำลังแข่ง challenge กันอยู่นะ เอาเหลือกี่นาทีเข้ามากล้องมาใกล้ๆกล้องมาใกล้ๆเร็วๆกล้องมาทางนี้ดิเอามามามาเข้าดาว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 พร้อมกันนี่เหลือกี่นาทีละ
สี่สิบแปดสิบเจ็ดสี่หก
สี่สิบแปดแล้ว หกเอาห้าเอาไล่ไปเรื่อยสี่สี่
สี่ห้าสี่สี่ สี่สามสี่สองสี่เอ็ด
เออดังๆ เร็วดัง เอ้ย
สี่สิบ
เออ
สามสามเก้า
เออ
สามแปด
เออ
สามเจ็ด
โอ้โห
สามหก
อ่ะ
สามห้า
ดังๆ
สามสี่สามสามสามสองสามสามสามเอ็ด
อืม อืม อืม
สามสิบยี่สิบเก้าสามแปดสามเจ็ด
อืม
สามหก
เอาหก
สามห้าสามสี่สามสาม
เออ อืม เออ
สามสอง
เอา
สาม
ตอนนี้ยี่สิบวิสุดท้าย
เอ็ด สิบเก้าสิบแปด
อ่ะ อ่ะ
สิบเจ็ด
เออ
สิบหก
เออ
สิบห้าสิบสี่สิบสามสิบสอง
เออ อุ้ยมีกัดมีกัดฝั่งนู้นมีกัดเอาเร็วเร็วเอาขึ้นมาให้ได้ลูกแปด
สิบเอ็ด สิบ เก้าแปดเจ็ด หก ห้าสี่
สาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่งศูนย์หมดเวลา
โอ เคนะครับผมมานักกีฬามารวมกันมาลูกมามามา นักกีฬามารวมกันนะครับผม นะ
โอ้โห
อ่ะแต่ละคนนะขอสัมภาษณ์ก่อนแล้วกันโอ้ไม่หล่นนะเป็นไงครับเหนื่อยไหมลูก
เหนื่อยครับ
มังกรต้องต้องรีบกลับแล้วเหรอ
ซันครับ
อ่าซันต้องรีบกลับแล้วเหรอเห็นกัดครั้งหนึ่งทำไมเมื่อกี้กัดของใครวัดไม่ติด
ครับ ไม่ได้กัดครับ
เหรอ
แต่ของผมกัดครับ
กัดวัดไม่ติดแล้วลูก
ครับ
อุ้ยเสียดายนะ
ตรงในบัวนะครับ
ตรงในบัวเหรอแล้วกัดไหมลูกทางนี้
ไม่ค่อยกัดครับ
ไม่ค่อยกัดเลยโอ้เหนื่อยเลยนะโอ้โหเหงื่อออกกันเลยนะชื่อน้องอะไรครับ
น้องนิวบอลครับ
ปอไหนลูก
ปสี่ครับ
นะรู้เปล่าว่าช่องไหนนี่เอาเข้ามาในเฟรมลูกรู้เปล่าว่าช่องไหน
ไม่รู้ครับ ไม่รู้ครับ
อ่ะ Cool Zaa บอกให้ก็ได้ช่องเน้นฮาไม่เน้นปลาพูดดังๆพร้อมกันเน้นฮาไม่เน้นปลาหนึ่งสองสาม
เน้นหาไม่เน้นปลา
อ่านะครับวันนี้นะไม่ได้ไม่เป็นไร Cool Zaa มีของปลอบใจให้อยากได้ไหม
อยากครับ
วันนี้ไม่ได้เป็นเงินไม่ได้ทุนการศึกษาไม่เป็นไรแต่ Cool Zaa มีอะไรอ่ะให้ทายให้ทาย หนึ่งสองสามเฮ้ย ตบมือเอ้ อ่ะเดี๋ยวแจกไอรอนชัดงูเห่างูเห่าไอรอนชัดงูเห่าให้น้องแล้วกันนะครับผมเนาะเอาให้คนละหนึ่งตัวโอเคไหม
โอเคครับ
เป็นรางวัลปลอบใจแต่ถ้าทำได้นะได้ได้เงิน หนึ่งพัน บาทกับกับกบยางเอาอะไร
หนึ่งพันบาท
เอาหนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาทครับ
<laughs> แต่วันนี้ไม่เป็นไรเนาะมาสนุกกันนะแล้วตกใจไหมมาเจอ Cool Zaa แล้ว Cool Zaa challenge แบบนี้
ใจครับ
ตกใจครับ
คิดว่าเป็นแก๊งแก๊งมาจับเด็กไหมนี่
ให้เชียร์ครับ
อ่าหน้าโหดนะ
ยาผม
โอเคเดี๋ยวฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับช่องช่องอะไรนะ
เน้น
เน้น ไม่เน้นค่ะ
เอาลืมเอาพูดดังๆนี่ครับช่องอะไร
เน้นฮาไม่เน้นปลา
อ่าเล่น Facebook อยู่ใช่ไหมอ่าไปกดติดตามนะเดี๋ยว Cool Zaa จะเอาให้อีกมีกี่คนหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคนนะอ่ะรับมอบพร้อมกันก่อนแล้วหนึ่งสองสามตบมือโอ้โหทิ้งเบ็ดเลยนะ <laughs> เห็นทุกคนไหมครับในตากล้องเห็นทุกคนไหมอ่ะรับมอบก่อนเอามือมาเอามือมาอ่าเดี๋ยว Cool Zaa ปลุกเสกให้ด้วยนะอ่ะพูดตามซัมมาลากาโต
สัมมากะโต
ซัมมาลากาตอย
สัมมากะตอย
ซัมมาร้อยร้อยร้อย
สัมมาลอยลอยลอย
อีหลอยทางดาก เพียง
เพียง
มันมัน
มันมัน
ไปโอเคครับนะถ้าเกิดที่ไหนตกปลาข้างทางแล้วเจอ Cool Zaa เจอ Cool Zaa challenge แบบนี้ถ้ารับคำท้านะรับไปเลย หนึ่งพัน บาทวันนี้นะครับเงินรางวัลไม่แตกนะครับผมโอเคครับแล้วพบกันขอบคุณครับ
สวัสดีครับ